จนในปีพศ 2477 นะครับ ได้มีโครงการที่จะริเริ่มสร้างถนนขึ้นบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับ โดยผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้ก็คือ ครูบาเจ้าศรีวิชัยครับ และแค่เพียงครูบาเจ้าศรีวิชัยประกาศว่าจะสร้างถนนขึ้นบนพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ผู้คนก็หลั่งไหลมืดฟ้ามัวดินนะครับ มาจากทุกทั่วสารทิศเลยนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยในการสร้างถนนนะฮะ และทุกๆคนนั้นก็คือไม่รับเงินค่าจ้างเลยครับ และใช้เวลาในการสร้างถนนเส้นนี้แค่เพียง 5 เดือนกับ 22 วัน โอ้พระสงฆ์สุดยอด และที่น่าตกใจก็คือถนนเส้นนี้นะครับไม่ได้ใช้เงินหรือไม่ได้ใช้แรงงานจากรัฐเลยแม้แต่อย่างเดียว โดยที่ถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นจากคนหลากหลายพื้นที่นะครับ และมีระยะทางอยู่ที่ 11 กิโลเมตรกับอีก 530 เมตรโอดเอา